วิ่งออกไปทำไมเมื่อกี้เนี่ยวิ่งออกไปทำไม ถ้าวิ่งออกไปอีกรอบหนึ่งนะแม่จะ เอากลับบ้านวันนี้ตอนนี้แหละ ด้วยแล้วเป็นอย่างนี้นะกลับบ้านเลย ไปไหน มานี่ ยังไม่ได้สั่งให้ไปมานี่ นั่งลง วิ่งออกไปทำไมถนนน่ะ นี่มันในเมืองนะ รถเหยียบอีก วิ่งออกไปทำไมเมื่อกี้เนี่ยวิ่งออกไปทำไม ถ้าวิ่งออกไปอีกรอบหนึ่งนะแม่จะ เอากลับบ้านวันนี้ตอนนี้แหละ อยากกลับไหม อยากอยู่กับแม่อยากกลับ อยากอยู่กับแม่อยากกลับ ฮะ ถ้าอยากอยู่กับแม่มาหาแม่ เออ หาแม่อย่าทำอีกอย่าวิ่งออกไปอีกรู้เปล่า รู้ไหมอ่ะแม่ไม่เอาแม่ไม่ถือแล้วช้อนแม่ไม่ตีแล้วมา อ่ะ อ้าว โซดาหนูจะขวางหน้ารถแม่แบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> โซดาหลบ โซดาหลบแม่สิลูก
เราก็ดื้อด้วยดิ ว้าวุ่นเลยอะ แม่ก็ด่า ป๊าป๊าก็ดุ เดี๋ยวก็ไม่ซื้อขนมให้กินหรอกแม่บอกอยู่เอาไปปล่อยวัด หลวงปู่ยังไม่เอาเลยอะ โอ้ยจบแล้วชีวิต